สวัสดีครับพี่น้องครับผมกระชองบ้านระเบิด Official ครับ เขาก็ตื่นนอน หลังจากมื้อเช้ามาฮอดแล้วโอ้โหแทบซอก ตื่นมาพูนกับเวทีอยู่ไกลๆผมพี่น้องเอ้ย มื้อนี้อยู่บ้านเปื่อย ตำบลคูซอด อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์โอ้ศรีสะเกษ แล้วก็น่ากลัวอยู่นะทางลง แถวพิษมันสิพากันหาน ลงไปอาบน้ำเด้อบัดนี้ เพิ่นสิให้อาบน้ำไส โอ้ยวัดบ่ ลองไปวัดดู มาลุ้นกันนะว่าจะขึ้นได้หรือเปล่า พื้นที่มันจำกัด ถึงว่าทาง เพิ่นบ่มีหม้องตั้งหันเนาะ ขึ้นได้บ่ ฮึบ ขึ้นได้เฉย อาบน้ำตัวบัด อาบน้ำ อาบน้ำใจล่ะ วัด รถบัสได้มาจอดผิดที่บัด พี่น้อง ตรงนี้มีอะไรให้อาบน้ำไหมล่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ
น้ำหมู่บ้านหรือเปล่า
ประชา อะไรนะ หมู่บ้านไหมศาลากลางหมู่บ้านไหม รถบัสได้มาจอดพี่ไหม
ลงมาได้
ปาดมื้อแลงคือสิตะม่วนเนาะถือของไกลนักดนตรี วัดเพิ่นไปทางใดเนาะอันนี้เงินเจ้าภาพ ตอนนี้มีงานบุญ โรงเรียน อันนี้โรงเรียน ไปจั่งใดละวัดบัดนี้ ไม่มีทางไปวัดเลยเหรอ บ้านเพิ่นบ่ใหญ่ เพิ่นบอกว่า จ้างหมอลำตามมื้อหมอลำว่าง หมอลำว่างมื้อนี้ก็เลยได้เอามื้อนี้จั่งซี้นะ เออ หมอลำว่างมื้อนี้ แต่ว่างานเขาไม่ เขาก็บ่ได้จัดงานตามอันนี้ดอก มื้อนี้ก็คือมาเบิ่งหมอลำแบบหมอลำจ๋าไปเลยนะครับ บัตร 120 บาท เนาะครับ หลายคนเขาก็ไปบ้านน้องอิง ว่าเราบ่ได้ไปเนาะ ผมมื้อเช้านี้ที่สุดแฮง เกือบลงข้างทางหลายเทื่อแล้ว บืนมาให้มันฮอดหน้างาน
ซื้อยามากิน เออเป็นเสียง
ผมบ่กินยาแก้แพ้นำมันทับทิมเมื่อคืน
เป็นเรื่องของเรียนรู้จักอะไร
ง่วงบ่ง่วงก็กินตั่ว เอ้าสู วัดอยู่ไสบัด วัดอยู่นู่น โอเค เจอแล้ว แนวอาบน้ำ
จะได้กับใครกินแต่ว่า
กินยาพารา
นอนบ่ได้ยังปวดหัวทั้งปวดหัวทั้งเด็กน้อยเสียงดัง
ตอนใด
วังเว้นนี่แหละวังจำบ่ได้ยินเสียงเด็กน้อยติ โอ้ย มันตื่นเต้นอีหยัง
อย่าว่าแต่เสียงหยังเลย มันดับไปเบิด เสียงรถมาฮอดก็ยังบ่รู้เลยว่ามันมีเสียงรถหรืออิหยัง
มันยังวะ
อันนี้บ้าน ไปอาบน้ำอยู่วัด ทีมแดนเซอร์ก็นอนอยู่ศาลา SML หมู่บ้านครับ บ้านเพิ่นสุดยอดอยู่เด้ จ้างสาวน้อยได้นี่ ปรับตัวไม่ทันจริงๆ ปรับตัวบ่ทันเลยพี่น้อง มันนั่น เกิดมาหยัง อยู่กรุงเทพเนาะ มันก็แบบหนึ่ง มาบ้านก็อีกแบบหนึ่ง แทบช็อกเลยนะครับ ไสน้อวัด โอ้ นี่เด้วัด อาบน้ำเด้อหลวงปู่หลวงพ่อเอ้ย เอ๊ะ บักเงาะก็ได้ เงาะ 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 อาบน้ำได้บ่
ฮะ
อาบน้ำได้บ่
อาบแล้วอยู่ห้องน้ำ
มานอนนี่ติ
แม่น เขานอนกันอยู่
ป๊าดโธ่ มื้อเช้ามาหาวัดก็บ่พ้อ โอ้ ได้การแล้วบัด มีหม่องอาบน้ำอย่างดีแล้ว เฮ้ย ห้องน้ำอลังการมากเลย
ไปห้องน้ำ
นั่นดิ อ้าว พี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ FC สาวน้อยแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้ย จอดนู้นเหรอ ใครอยู่ดอก บ่มีผู้ใดมาแย่งหรอก เพราะว่าบ่มีผู้ใดย่างมาฮอดพี้แน่นอน <laughs> ไกล
เป็นเสือยางกินเจอเครื่องลง
กับข้าวก็ไม่ค่อยมีเนาะ แต่ที่ตวนเขา โอเค ได้ที่แล้ว ไปครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ